อ๋อ ดูเดอะไรก็ไม่รู้อ่ะโหแต่ต้องซื้อ ซื้อทีเยอะๆต้องซื้อกินเยอะๆ กินไม่หมดอ่ะ เยอะ อืม ดูดิ นี่นี่ โอเค
အထညက်နဲ့ဆိုအာနဝါနားလေ
พอดีน้องก็ให้ให้กินหนึ่งชิ้น เดี๋ยวลองกินดู อืม <laughs> เห็นไหม เห็นไหมน้อง
ဖြစ်ဖြစ်ပါနည်းနည်းပါပါ
อันนั้นโอเคนะ อืม ใช้ได้ แนะนำเลย
ဒါလေးကပြီးတော့
อืม thank you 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 นู่นเนี่ย น้องให้กินอีก อืม อืม กินอีกอันหนึ่ง อืม โอเค thank you thank you เท่าที่ลองกินดูนะ คนไทยกินได้ เนี่ย อันเนี้ย กินได้โอเคเลย อันนี้ก็โอเค กินได้ อืม กินได้ กินได้หมดเลย I say I say Thai people can eat. It is good. Yeah, very delicious. Yeah. โอเคเยี่ยม เดี๋ยวเราเดินไปที่ เพร์ลอืม อร่อยมากเลย อร่อย อร่อยนะ แนะนำถ้ามากิน เนี่ย อยู่ อยู่ อยู่ตรงข้าม เจดีเนี่ย อยู่ตรงข้ามเลย เนี่ย เพราะนั้นมากินได้